ข้อดีของเคลือบเซรามิกคืออะไรอ่ะ
มันจะช่วยปกป้องรถจาก ยู วี รถสีดำรถสีขาวเนี่ยจะแพ้แดดมากเลยครับ
อ่า
สีดำเนี่ยเวลาโดนแดดเลียมันก็จะไม่ดำเงาเงาแบบนี้แล้ว มันจะขึ้นฝ้าที่เป็นรอยขนแมวพลอยๆเลยรถมันจะไม่เงากันได้กันยู
อ่า อ่า กันได้
วีใช่ครับ แล้วก็รถสีขาวรถมันจะไม่ดำไม่เหลือง มันจะขาวอยู่อย่างนั้นนะครับ กันรอยก็กันได้ในระดับหนึ่งกันคราบน้ำแล้วก็ทำให้รถสวยแบบนั้นนะครับ
อ่า
อันนี้คือเสน่ห์ของเขา
โอ้โห เริ่มต้นที่เท่าไหร่
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อุ้ย จริงปะเนี่ยตอนแรกยังคิดว่าหมื่นนะ
ถูกไหม มีตัวแพ็กเกจหมื่นก็มีแต่ถ้าตัวเริ่มต้นราคาเราๆเนี่ยห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
แล้วงานคุณภาพถือว่าโอเค รับประกันยังไง อ่า
รับประกันให้ปีหนึ่ง
อ่า
ตัวน้ำยามันอยู่ได้ สองถึงสาม ปี ไม่ใช่ว่ารับประกันปีหนึ่งแล้วน้ำยาจะอยู่ได้แค่ปีเดียวนะครับ ตัวรับประกันเนี่ยเราดูแลหลังการขายให้ คืออย่างเช่นเวลาลูกค้าขับรถไปอาจจะมีริ้วรอยมาบ้าง
อ่า
น้ำยามันยังอยู่บนรถ แต่มันมีริ้วรอยอ่ะใช่ไหมฮะเราก็จะตอนครบปีเนี่ยเราขัดให้
อ่า อ่ายังไงต่อยังไงต่อ อ่า
เราขัดทิ้งเลยขัดเคลียร์ริ้วรอยออกแล้วก็เคลือบให้ใหม่ด้วย
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ถนน เก้า กิโลครับ ใกล้ๆกับทางรถไฟ เก้า กิโลที่มันเป็นรางคู่ครับ ที่อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ใกล้แยกเขาน้ำซับ
อ่า
จริงๆพิมพ์พิมพ์ใน Google Map ได้เลยขึ้นเลยนายวอตอ่ะนายวอต
ชื่อร้าน นายวอต
Detailing ศรีราชา
ภาษาไทย นายวอตเลย
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
แล้วถ้าภาษาไทยอ่ะ
ศูนย์บริการเคลือบแก้วมาตรฐาน
ก็เบอร์ติดต่ออ่ะไหนเบียร์บอกเลย
โอเคเบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ ห้า สอง สี่ หก สอง ครับ
สองสี่หกสองเออเมื่อกี้ลืม
ครับ
แล้วเคลือบแก้ว ถ้าเป็น เอฟ ซี ลดอีกไหม
ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ดื้อๆแบบนี้เลย
อ่า จริงวะเนี่ย
ต้องบอกมาจาก Auiautocars นะ มาดุ่มๆ มาเนียนๆมาโดนราคาเต็มนะไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้นะอ่าต้องบอกว่าดูมาจากช่อง TikTok นะครับนะ
ใช่
หรือจากช่อง Auiautocars
ใช่